สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้ผมก็มายังป่านะครับผม นี่เลยนะครับผม ป่านี้ก็เราก็เคยมากันแล้วนะครับผม ที่เรามาทำแคร่กันนะครับผม ที่เรามาทำแคร่ไว้ให้พ่อนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา ทำ ต้มมาม่ากินนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาต้มมาม่ากินที่แคร่นะครับผมแล้วก็ผมจะหาเด็ดพวกผักตามริมห้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับผม แต่ว่าผมเอามีดมาเป็นอาวุธด้วยนะครับผมนี่นะ ก็ผมก็ได้เอาอาวุธมาด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ชิวๆ1วันนะครับผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็พี่จินดาก็ไม่ว่างนะครับผม ก็ผมก็เลยมาคนเดียวนะ พี่ข้าวโพดก็ไม่ว่างนะครับผม ก็อย่าดราม่ากันนะครับผมผมมาคนเดียวเนี่ยครับ แต่ว่าผมก็ได้เอาอาวุธมาด้วยนะครับผม โอเคครับผมโอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องเดินตามห้วยไปอีกนะครับผม แต่เหลืออีกไม่ไกลแล้วนะครับผม นี่เลยครับผม ก็เมื่อวานเนี่ยฝนก็ได้ตกไป นะครับผม ก็เราก็ได้หาอึ่งด้วยนะครับผม หากบนะครับ ก็ ฝนตกไปค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะครับผม นี่นะน้ำก็จะขุ่นๆนะ ขุ่นนี่เลยนะครับผม น้ำนี้เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ ก็นี่ผมก็มาคนเดียวนะครับผม ก็อย่าดราม่ากันนะครับผม ผมก็อยากแบบว่าออก ลุยคนเดียวบ้างนะแบบว่าถ่ายคนเดียวบ้างนะครับผม ฝึกผมจะได้ฝึกพูดด้วยนะครับผม จะได้ผมฝึกพูดคล่องๆด้วยนะครับ ผมมาสองคนเนี่ยผมนี้ จะพูดไม่ค่อยคล่องนะ จะไม่ใช่พูดไม่ค่อยคล่องนะครับผมผมก็จะพูดน้อยนะครับผม ก็นี่เลยผมก็ จะมาคนเดียวผมก็เลยมาคนเดียวนะครับผม เนื่องจากผมก็ ว่างด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ หายดีแล้วนะครับผม นี่นะผักหนามนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเด็ดไปกินด้วยนะครับ กินกับมาม่านะครับผม เมนูวันนี้ก็จะเป็นมาม่านะครับ ผมก็ทำอาหารยังไม่ค่อยเป็นนะ ผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม ผมก็เลยเอามาม่ามา2ห่อนะครับ วันนี้เลยครับทุกคน นี่นะเราก็มาถึงแล้วนะครับ โหดูรกมากเลยนะครับผม เนื่องจากเราไม่ได้มานานนะ นี่โห นี่จากเขียวๆนี่แห้ง สีน้ำตาลเลยนะครับ นี่เลยนะ ก็เราก็เดินมาค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับผม ผมก็รู้สึกเหนื่อยนะ นี่เลย ก็ผมขยมด้วยนี่ก็ พอนั่งได้หลายคนอยู่นะครับผม นี่นะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ ก็มีต้นไม้ไผ่เต็มเลยนะครับผม นี่นะก็ผมมาช่วง บ่ายเลยนะครับผม <coughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ กวาดพวกใบไม้ออกก่อนนะครับผม โอเคครับผม มันจะได้แบบเราจะได้นั่งสะดวกสบายนะถ้ามีพวกใบไม้เนี่ยมันจะดู รกหูรกตานะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอกวาดใบไม้ลงก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับ ก็ผมได้เอามีดมาด้วยนะครับผม มีดใหญ่เลยนะ แล้วก็มีพระมาด้วยนะครับผม ผมก็ห้อยพระมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ใบไม้เกลื่อนกลาดไปหมดนะแต่ผมจะเก็บเอาไปทิ้งนะครับ ผมจะโยนลงไปข้างล่างเลยนะครับผม ก็ใบไม้นี่ร่วงเยอะมากเลยนะครับผมเนื่องจากที่เราไม่ได้มากันนานมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะ รีบก่อไฟดีกว่าครับผม ก็ผมยังไม่ได้กินข้าวมาเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราก่อไฟกันเลยครับผม ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟ ติดแล้วนะครับผม นี่นะ ก่อไฟนี่กว่าจะก่อติดนี่เหงื่อผมท่วมตัวเลยนะครับผมเพราะดินยังแฉะๆอยู่เลยนะ ยังแฉะๆอยู่เลยนะครับผม แต่ ผมก็ได้ขุด ดินที่มันเปียกๆออกไปแล้วนะครับผม ทุกคน โอ้ นี่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอ ไปเอาหม้อต้มมาม่าก่อนนะครับผมหม้อผม นี่เลยนะครับผม เป็นหม้อสนามนะครับ นี่เลย นี่นะครับผมผมก็จะเอามาม่า2ห่อนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาเด็ดผักบริเวณห้วยนะครับผมข้างๆห้วยนะผักหนามนะครับผมผักหนาม ผักหวานน่าจะมีน้อยนะ ก็วันนี้ผมก็จะทำมาม่ากินนะครับ ไม่รู้ว่า ผมต้มน้ำเนี่ยจะได้ไหมนะครับผม บรรยากาศนี่ทุกคน ต้องบอกนะโคตรเย็นเลยนะครับผม บรรยากาศเย็นมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้ามานอนนี่ก็ฟังน้ำไหลนะครับผม เสียงน้ำไหลเสียงธรรมชาตินะ เช้าๆนี้น่าจะมีนกร้อง ไม่น่านะครับผมช่วงเช้าๆเนี่ยจะมีนกร้องเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้ามานอน นะครับผม น่ามานอนค้างคืนนะ แต่วันนี้เนี่ยผมมาแค่ครึ่งวันเองนะครับผม ผมก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ดูนะครับผมเพราะเนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้มากันนานมากๆเลยนะ เราก็เลยอยากจะมาดูว่าแค่เราเนี่ยยังดีอยู่ไหมนะครับผมยังแบบว่า ยังอยู่ได้อีกไหมนะนี่นะมะยมก็ยังอยู่ได้นะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แค่ว่าจากที่มันเขียวๆเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอตัวต้มน้ำ กินต้มมาม่าก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ ต้มน้ำก่อนนะครับผมแต่ถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่มาม่าลงไปเลยนะครับ ก็ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ต้มมาม่าแล้วนะครับผม ต้มน้ำแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่เลยนะ ก็น้ำยังไม่เดือดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอ น้ำเดือดนะครับ แดดนี่ก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับผม เหงื่อผมท่วมเลยนะก็จะก่อไฟติดนะครับผม เพราะ ดินเนี่ยเมื่อวานเนี่ยฝนตกนะครับผมดินเนี่ยยังแฉะๆอยู่เลยนะครับผม ก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผมเมื่อวานพวกเราก็ได้จับกบด้วยนะครับจับอึ่ง นะครับผม ก็แต่มันเขาแต่ว่ากบเนี่ยได้น้อยนะครับผม คนเนี่ยจับเยอะนะกบเนี่ย ร้อนมากๆเลยนะครับ ก็นี้ผมมาคนเดียวนะครับผมอย่าดราม่ากันนะครับ แต่ว่าผมมาคนเดียวนะผมก็ได้เตรียมอาวุธมาพร้อมแล้วนะครับผม ก็ผมก็ได้ใส่ ห้อยพระมาด้วยนะครับผมนี่นะ แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยว PFC จะไม่เชื่อกันนะ อยู่นี่นะครับผม นี่เลยนะครับผม ผมก็ได้ห้อยมาด้วยนะครับผม พระที่พี่ FC นะส่งมาให้นะครับ ไม่ได้ส่งมาให้นะ เอามาให้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาม่านะครับผม ก็มาม่าอย่างเดียวนะครับ เพราะผมก็ได้ผมทำแกงไม่เป็นนะครับผม ไม่ใช่ไม่เป็นนะ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับผมก็เลยต้มมาม่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาผักข้างๆนะครับผมข้างๆห้วยนะ ถ้ามีผักกูดเราก็จะเอามานะครับผม ถ้ามีผักหนามเราก็จะเอามานะครับ ก็วันนี้ผมก็มาแค่ครึ่งวันเองนะครับผม ผมไม่ได้มาทั้งวันนะ เพราะช่วงเย็นเนี่ยเราต้องไปช่วยแม่พี่จินดาอีกนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องขอรอมาม่าเดือดน้ำเดือดก่อนนะครับผม ก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ผมมาคนเดียวนี้ผมก็เป็นคนที่ขี้กลัวนะครับผม แต่ผมกลัวนะเป็นเวลานะ สิ่งใดที่ควรกลัวก็ต้องกลัวนะครับผม แต่ว่าผมก็ต้องสู้นะครับผม ผมมาคนเดียวเนี่ยเพื่อที่ผมจะได้แบบฝึกพูดด้วยนะครับผม จะได้ฝึกพูดให้คล่องฝึกพูดให้เก่งนะครับ ก็ผมมาคนเดียวผมก็ระแวงนะครับผม แต่น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะครับผม แต่ถ้ามานี่ผมก็มีมีดนะครับผม มีดไว้ป้องกันตัวนะ ผมก็เก็บไว้ข้างๆตัวตลอดเลยนะครับผม นี่นะ ผมเก็บไว้ข้างๆตัวตลอดเลยนะครับ โอ้แมงวีเยอะมากๆเลยนะครับ ก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะรอน้ำเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใส่มาม่าลงไปเลยนะครับผม ก็ทุกคนครับ ตอนนี้มาม่าเราก็ได้เดือดแล้วนะครับ สุกแล้วนะ นี่นะครับผม นี่ ผมก็ลืมเอาช้อนมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็แก้ปัญหาได้นะครับผม นี่นะ ตะเกียบนะครับผม ไฟก็ดับแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอไปหาผักก่อนนะครับ ผักเนี่ยผมก็จะไม่ขึ้นไปหาไกลมากนะ ผมจะไปหาดูผักกูดฝั่งนู้นนะครับผม ผมจะไปหาดู ไม่ใช่ผักกูดนะ ผักหนามนะครับ ก่อนเมื่อกี้ผมเดินมาเนี่ย ผมเจอผักหนามด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมยอดอ่อนๆนะ อ่อนๆนะครับผม ผมจะลองหาเด็ดดูนะครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เท่าที่มีนะ ผมก็ กินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็กินเท่าที่มีนะครับผม แต่มันก็ ถ้าเราขึ้นไปเยอะขึ้นไปข้างบนน่ะมีก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ขึ้นไปนะเพราะผมก็มา คนเดียวด้วยนะครับ นี่เลยฮะ นี่ ก็ ถ้าผมได้ผักหนามเยอะแล้วเนี่ยเพราะผักกูดอ่ะผมจะไม่ไปหาแล้วนะครับ เพราะผักกูดเนี่ยข้างบนอ่ะจะมี ก็พอเยอะนะครับผม ก็ผมจะพูดติดๆขัดๆพูดวนไปวนมานะผม <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กบนะทุกคน ผมตกใจนะ โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ผมไปเหยียบโดนนะครับ แต่ไม่เป็นไร ไปครับผม นี่เราได้แค่นี้เราก็ พอแล้วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้มาม่าผมก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมลืมเอาช้อนมานะ แต่ว่าผมมีวิธีแก้อยู่นะครับผม ไม่ร้อนนะ นี่นะครับผม นี่เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่งกิน ข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ หน้าต่างก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะ ก็ดูไม่ค่อยน่าทานสักเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันอร่อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องมา กินข้าวกันเลยครับผมทำมาให้เป็นการเสียเวลานะ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาม่าเราก็สุกแล้วนะครับผม นี่เลยนะ นี่อาจจะเป็นตะเกียบพื้นบ้านนะครับผม นี่เลยนะครับผมตะเกียบพื้นบ้านนะ นี่เลย ละเอาแบบ ธรรมชาติเลยนะครับผม โอ้ ร้อนนะครับ นี่นะครับผมก็มีผักกูด ผักหนามด้วยนะครับผม ก็ตะเกียบเราก็จะคีบยากหน่อยนะครับผมนี่เลย มันร้อนนะครับผม อร่อยครับผม นี่ มาครับผม แซ่บครับผม ก็ถ้ามากันเยอะๆเนี่ยก็อร่อยนะครับผม แต่อันนี้ผมมาคนเดียวก็อร่อยนะ แต่ยังไม่มากนะ มาเดี๋ยวผมขออีกคำหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินข้าวกันเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ผักกูดด้วยนะครับผม นี่นะครับผมผักกูดด้วยนะ ผมต้องขออภัยนะครับผม ผมพูดผิดนะ ไม่ใช่ผักกูดนะครับผม เป็นผักหนามนะ <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามานั่งกินมาม่ากันเลยครับ ตะเกียบนี่คีบยากมากๆเลยนะ คำโตๆครับผม อร่อยมากๆเลยครับผม ก็ถ้าพี่ๆอยากลองมาชิมก็มาชิมได้นะครับผม กินข้าวที่ธรรมชาติที่ป่าเนี่ย ต้องบอกไว้เลยนะครับผม อร่อยมากๆเลยนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้กินมาม่าเสร็จแล้วนะครับผม <coughs> ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าอยู่ในป่ากินอะไรก็อร่อยนะครับผม มีเล็กมีน้อยเนี่ยก็กินอร่อยนะครับ ยิ่งถ้ามีคนเยอะๆด้วยเนี่ยก็คือเยี่ยมไปเลยนะครับผม แต่ผมกินวันนี้ก็อร่อยนะครับผม แต่ว่ามัน รู้สึกเงียบนะครับ ถ้าเรามากัน 2-3 คนเนี่ย จะมีพวกเสียงมาด้วยนะครับผม เสียงยิ้มเสียงหัวเราะ สนุกนะครับผม ก็ผมมาคนเดียวผมก็ ไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับผมก็คุยกับพี่ๆนะครับผม ก็คุยกับพี่ๆ FC นะครับผม นี่นะผมก็ได้เก็บของแล้วนะครับผม <coughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็ผมกินมาม่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยเดี๋ยวผมขอนั่งพัก ให้ท้องมันย่อยก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอนั่งพักกันก่อนนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ก็ผมมาคนเดียวนี่ก็จะเงียบหน่อยนะครับผม ถ้ามากับพี่จินดาอย่างเงี้ยพี่ฮันอย่างเงี้ยก็จะมีเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาบ้างนะ <coughs> ก็ผมมาคนเดียวก็จะเงียบหน่อย ก็จะได้ยินเสียงเป็นพวกน้ำไหลนะครับผม เสียงนกร้องบ้างนะอะไรบ้างนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมพักเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้อง เตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับผมต้องเดินทางไปอีกไกลนะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวนั่งพักก่อนนะครับผม ให้อาหารมันย่อยก่อนนะครับผมเราจะได้เดินทาง กลับนะครับผม PFC ครับผมตอนนี้เราก็ได้ นั่งพักเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ชิวๆ1วันนะครับผมไม่1วันนะ ชิวๆครึ่งวันนะครับผมก็ทำมาม่ากินใส่ผัก หนามนะครับผม ก็ผักหนามเนี่ยผมจะพูดว่าผักคูนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ถ้าคลิปมันยาวเกินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ที่คลิปมันยาวเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยอยากฝึกพูดนะครับผมอยากฝึกพูดให้คล่องฝึกพูดให้ชัดนะครับผม จะได้แบบผมออกถ่ายคลิปคนเดียวเนี่ยจะได้ผม พูดเก่งนะครับผมพูดคล่องนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ตอนนี้ผม ก็จะต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม โอเคครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปแรกก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็พี่ๆท่านใดที่ติดตามผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนี่ยก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมในตอนที่ผมลงนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม